ยกมือไหว้ขอโทษประชาชนที่ไปแต่งตั้งที่ปรึกษาผู้ว่าเป็นคนจีน
การแต่งตั้ง
ผมขอโอกาสทำงานต่อไปได้ไหม
ชาวต่าง
ยกมือไหว้เลยครับคุณผู้ชมครับ แต่ปรากฏมันไม่จบง่ายๆเพราะอะไร ตอนนี้มีการตั้งคำถามกันแล้วว่า สรุปอะไรมันอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังของการแต่งตั้งตำแหน่งที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีกันแน่
ถึงเหตุ
ไม่ใช่มีแค่เฉพาะคนจีนแล้ว ตอนนี้เขาขุดทีละคนทีละคนทีละคน ปรากฏมีคนไทยที่มีประวัติ
ชน
ตั้งคำถามกันเยอะ
ได้ดำเนินการ
มีประวัติแบบนี้มาเป็นที่ปรึกษาได้ด้วยหรือ
ทันที
อะไรอยู่เบื้องหลังกันแน่
ก็ต้องเรียน
ท้าความนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมไม่ได้ติดตามตั้งแต่เช้านะครับ เมื่อคืนนะ เมื่อคืนนี้ ซี เอส ไอ แอล เอ เขาโพสต์ภาพเอกสารหนังสือราชการจังหวัดปราจีนบุรี แต่งตั้งมิสเตอร์จุงเชงซูเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัด เอกสารเนี่ยลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ระบุว่าหน้าที่ของมิสเตอร์จุงเซงชูในฐานะที่ปรึกษาผู้ว่าปราจีนนั้น ก็เพื่อทำหน้าที่ให้คำปรึกษา และเสนอแนะแนวทางในการดำเนินงานที่เหมาะสมในประเด็นต่างๆ ในประเด็นที่เราเห็นว่ามีความสำคัญและเป็นประโยชน์ต่อการบริหาร และการขับเคลื่อนงานของจังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็ลงชื่อคุณวีรพันธ์พันดีอ่อนผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี จริงๆในตัวเพจของ ซี เอส ไอ แอล เอ ตั้งคำถามเยอะนะ เอ๊ะ มันไม่มีคนไทยมีความรู้ความสามารถแล้วเหรอ ถึงให้คนจีนมานั่งใกล้ผู้ว่า แต่ในข้อวิพากษ์วิจารณ์ที่ โอ้โห โลกออนไลน์ บางคนเนี่ย เอ๊ะ หรือจะเป็นมณฑลปราจีนบุรีหรือเปล่า ไปถึงขั้นนั้นเลย หลังกลายเป็นกระแสอย่างหนักเมื่อคืน ปรากฏว่าเช้าวันนี้มีคำสั่งยกเลิกเลยฮะคุณผู้ชม มีหนังสือคำสั่งยกเลิกการแต่งตั้งที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนออกมา ในเอกสารเนี่ยระบุว่า พบว่ามีความไม่เหมาะสม อันอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการ จึงขอยกเลิกคำสั่งดังกล่าว แล้ววันนี้ช่วงบ่าย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี คุณวีรพันธ์ดีอ่อนตั้งโต๊ะชี้แจงครับ การแต่งตั้งที่ปรึกษาดังกล่าวนั้น เป็นเพียงการให้กำลังใจผู้ร่วมงานเท่านั้นไม่ได้มีประโยชน์อื่นใด แต่เมื่อพบว่ามันไม่เหมาะสมก็ยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องขอโทษชาวปราจีนบุรีด้วย หวังว่าประชาชนจะให้อภัยผม ผมขอรับรองว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นอีก แล้วก็ยกมือไหว้
ก็ต้องเรียนว่า ผมเองนั้น เกิดความผิดพลาดการแต่งตั้งนั้นก็หวังเพียงเป็น กำลังใจให้กับ ผู้ที่มาช่วยงานเท่านั้นเองไม่ได้มีวัตถุประสงค์อย่างอื่นแต่อย่างใด แต่เนื่องจากว่า มันเกิดความไม่เหมาะสมก็เลยได้ยกเลิกคำสั่งแต่งตั้งดังกล่าวไปแล้วนะครับ ผมก็ขอน้อมรับคำตำหนิติติง ตลอดจนข้อแนะนำจากผู้บังคับบัญชา จากพี่น้องสื่อมวลชน จากพี่น้องประชาชนก็เป็นบทเรียนว่าการที่ คนเป็นผู้การจังหวัดจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นต้องคิดให้รอบคอบ และคิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ ต่อไปนี้ผมจะระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวขึ้นอีก
คุณผู้ชมครับ ผมนั่งฟังแถลงตัวเต็มแล้ว ท่านไม่ได้บอกที่มา ว่าเอาที่มาของที่ปรึกษาเนี่ยมาได้ยังไง เพียงแต่เห็นว่าเหมาะสมก็เลยแต่งตั้ง ทีนี้จริงๆเนี่ยผู้ว่าวีรพันธ์ไปเข้าสายกับ